สวัสดีค่ะ มื้อนี้ข้อยได้เมนูมะระผัดไข่ค่ะ มื้อนี้ข้อยสิใช้เป็นไข่เป็ดจักสี่หน่วยค่ะ ก่อนอื่นเลยก็เอามะระมาเอาเม็ดมันออกค่ะ แล้วก็เอามาล้างซาวน้ำเกลือค่ะ แล้วก็เอาน้ำมาแล้วก็แช่น้ำเกลือไว้ค่ะ แล้วซอยมะระเป็นชิ้นพอดีคำค่ะ เอาเป็นบางๆจักหน่อยหนึ่งค่ะ แล้วก็แช่น้ำเกลือไว้จักคราวค่ะ แล้วก็ไปดังไฟข้างกระทะค่ะ แล้วใส่น้ำลงไปจนว่าเดือดเนาะค่ะ จั่งเอามะระลงไปใส่เอาไปลวกค่ะ เอาไปลวกแบบพอหามๆเนาะค่ะ แล้วก็เอามานอกน้ำเย็นไว้ค่ะ แล้วแล้วข้อยก็ไปแต่งไปเตรียมไข่ค่ะ มื้อนี้ใส่เป็นไข่เป็ดเนาะค่ะ เพราะว่าไข่เป็ดเวลาผัดนี่หั้นข้อยคิดว่าสีสันมันสิสวยงามค่ะ มันสิเป็นสีส้มนวลๆแหน่จักหน่อยค่ะ แล้วก็เอากระเทียมมาจักสามกีบค่ะ แล้วก็เอามาหั่นๆๆๆๆซอยจนว่าน้อยๆเรียบร้อยแล้วก็ไปข้างกระทะเลยค่ะ ข้างกระทะแล้วก็ใส่น้ำมันลงไป ใส่น้ำมันลงไปแล้วใส่กระเทียมลงไปค่ะ พอแต่ใส่กระเทียมจนว่ากระเทียมผัดไปผัดมาจนหอมเรียบร้อยแล้วก็ใส่ไข่เป็ดลงไป ก่อนที่สิใส่ไข่เป็ดลงไปก็เตรียมวัตถุดิบทั้งหมดเอาไว้เลยค่ะ มันจั่งบ่ต้องเฮ็ดยากเนาะค่ะ เอาไว้ถ้าปรุงเที่ยเดียวเลยค่ะ ก็พอใส่ไข่ลงไปเริ่มสุกแหน่จักหน่อยข้อยก็ใส่ซอสปรุงรสฝาเขียวลงไปค่ะ พอแต่ใส่ซอสปรุงรสฝาเขียวลงไปผัดไข่จนว่าเหลืองสวยงามเรียบร้อยแล้วก็ใส่มะระลงไปค่ะก็ปรุงรสเลยค่ะ เครื่องปรุงมื้อนี้ก็สิใส่น้ำมันหอยเนาะค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วขาว แล้วก็ผงชูรส แล้วก็น้ำตาลค่ะ ใส่ส่ำนี้เลยค่ะ แล้วก็ผัดผัดผัดคนให้เข้ากันเนาะค่ะ อย่าผัดโดนเด้อค่ะ เดี๋ยวมะระมันสิเละก่อนเนาะค่ะ มาเด้อค่ะ มากินข้าวนำกันค่ะ เมนูมะระผัดไข่ค่ะ เป็นไข่เป็ดเนาะค่ะ เมนูนัวๆสูตรครัวจิรพรรณค่ะ ขอบคุณที่ชมคลิปข้อยจนจบค่ะ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดติดตามให้ครัวน้อยๆครัวจิรพรรณแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ